สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนัทจากทีมบาสโลบเกาะแต้วไลน์แดนซ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทจะมาสอนท่าดิบเพลงไหว้ครูบูชาคุณค่ะ ท่านี้เป็นท่าของอาจารย์นิรันดร์นะคะ มี8จังหวะทั้งหมด5ชุดด้วยกัน เดี๋ยวหันหลังให้นะคะ8ที่1ค่ะ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8ที่2นะคะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 8ที่3ค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 8ที่4นะคะ 1 2 3 4 5 และ 6 7 และ 8 8ที่5 8สุดท้ายค่ะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 5 6 และ 7 และ 8 ครบแล้วนะคะ ทีนี้นัทจะมาทำข้างหน้าให้ดูนะคะ 8ที่1ค่ะ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8ที่2ค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 8ที่3ค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 8ที่4ค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 7 และ 8 8ที่5 8สุดท้ายนะคะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 5 6 และ 7 และ 8 จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ